บุพกรรมของการได้มหาปุริสลักขณะ ลักขณะที่5 มหาบุรุษมีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนละมุน ลักขณะที่6 มหาบุรุษมีลายฝ่ามือฝ่าเท้าดุจตาข่าย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ในภพที่อยู่อาศัยก่อน ได้สงเคราะห์ผู้อื่น ด้วยสังคหวัตถุทั้งสี่ คือการให้สิ่งของ วาจาที่ไพเราะ การประพฤติประโยชน์ผู้อื่น และความมีตนเสมอกัน เพราะได้กระทำ ได้สร้างสม ได้พอกพูน ได้มั่วสุมกรรมนั้นๆไว้ ครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้แล้ว จึงได้มหาปุริสลักขณะสองข้อนี้ คือมีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนละมุน มีลายฝ่ามือฝ่าเท้าดุจตาข่าย ย่อมเป็นผู้สงเคราะห์บริษัท คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ ย่อมได้รับความสงเคราะห์จากตถาคต ภิกษุทั้งหลาย พวกฤาษีภายนอก จำมนต์มหาปุริสลักขณะได้ก็จริง แต่หารู้ไม่ว่า การที่มหาบุรุษได้ลักษณะอันนี้อันนี้ เพราะทำกรรมเช่นนี้เช่นนี้